ทางด้านของนายกเมืองพัทยาครับก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจกับบุคลากรและเด็กในมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยาเพื่อที่จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ครับ ที่มูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยาครับคุณสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่บุคลากรและเด็กในมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยาที่ได้วัคซีนซิโนฟาร์มจากเมืองพัทยาโดยมีแพทย์จากโรงพยาบาลเมืองพัทยาเดินทางมาให้บริการถึงมูลนิธิสงเคราะห์นะครับสำหรับบุคลากรและเด็กของทางมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยาได้รับวัคซีนเข็มแรกแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่ได้รับครบสองเข็มแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งวันนี้ทางเมืองพัทยาเองก็ได้นำวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน สิบห้า โดสมาฉีดให้กับเด็กบุคลากรเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยารวมไปถึงผู้พิการที่นั่งวีลแชร์เพื่อให้เด็กและบุคลากรมูลนิธิสงเคราะห์เด็กพัทยามีภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า นะครับ
ต่อกันที่ชุมชนต่างๆของเทศบาลเมืองศรีราชากันนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเทศบาลเมืองศรีราชาคณะพยาบาลจากโรงพยาบาลพญาไทค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตามชุมชนต่างๆเพื่อฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มที่สองค่ะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและผู้ที่ไม่สะดวกในการเดินทางไปรับวัคซีนในจุดที่กำหนดได้นะคะซึ่งที่ผ่านมาค่ะทางเทศบาลได้นำวัคซีนซิโนฟาร์มมาฉีดให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองศรีราชารวมทั้งสิ้น หกพัน โดสซึ่งก็ได้ทำการฉีดเข็มที่หนึ่งให้กับผู้ที่ลงทะเบียนกับทางเทศบาลไว้ครบแล้วค่ะแล้วก็มีกำหนดจะทำการฉีดวัคซีนเข็มที่สองให้กับประชาชนครบในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ
ไปทางด้านของคุณนุกูลกองทรัพย์นะครับสาธารณสุขอำเภอเมืองตราดพร้อมด้วยทางด้านของรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดนะครับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดก็ไปลงพื้นที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซิโนแวคเข็มแรกให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงถึงครัวเรือนจำนวน ห้า รายในพื้นที่ตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับโดยมีอสมในพื้นที่ปฏิบัติงานสังเกตอาการหลังการฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุพร้อมมอบถุงยางชีพภายใต้กิจกรรมกาชาดปันสุขเคลื่อนที่ให้กับประชาชนฉีดวัคซีนในครั้งนี้อีกด้วยนะครับ
ไปกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแปดริ้วนะคะได้มีการส่งมอบถุงยังชีพค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางครอบครัวและก็ผู้ป่วยติดเตียงในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ที่กองพันทหารช่างที่สองกองพลทหารช่างที่สองรักษาพระองค์อำเภอเมืองฉะเชิงเทราค่ะคุณไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้มีการเปิดกิจกรรมส่งมอบถุงยังชีพเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางครอบครัวผู้ป่วยติดเตียงในจังหวัดโดยได้รับการจัดสรรเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยดำเนินการจัดหาถุงยังชีพช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางครอบครัวผู้ป่วยติดเตียงของจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม รายค่ะเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ
ส่วนที่สมาคมสงเคราะห์การกุศลฉะเชิงเทราครับพันเอกเฉลิมเนียมช่วยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทรามอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แก่หน่วยกู้ภัย ฉะเชิงเทรานะครับและก็หน่วยกู้ภัยบางคล้าประกอบไปด้วยชุดกาว ซี พี อี สามร้อย ชุดหมวกตัวหนอน สามร้อย ชิ้นเฟสชิลด์ สามร้อย ชิ้นแอลกอฮอล์ ถุงครอบรองเท้าแมส เค เอ็น เก้าห้า รวมมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทนะครับสิ่งที่หน่วยกู้ภัยบุคลากรด่านหน้าต้องนำมามอบให้เพื่อป้องกันการติดเชื้อและปฏิบัติหน้าที่ให้มีความปลอดภัยครับ ที่เทศบาลตำบลเกร็ดแก้วตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับคุณภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับพร้อมด้วยคุณสุภาพรเทียนชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานในครัวสนามและศูนย์พักคอยชุมชน
ไปกัน
ซี ไอ เทศบาลตำบลเกร็ดแก้วเพื่อที่จะให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ทำเพื่อประชาชนนะครับในการนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีก็ร่วมปลูกต้นฟ้าทะลายโจรและต้นกระชายขาวเพื่อเป็นที่ระลึกก่อนจะเดินทางไปมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในโครงการกาชาดชลบุรีเยี่ยมเยือนผู้ติดผู้ป่วยติดเตียงต่อไปนะครับ
นอกจากนี้นะคะคุณสมเจตเกตวัฒถานายกเทศมนตรีตำบลบางพระค่ะก็ยังได้บอกว่าหลังจากที่ทางเทศบาลตำบลบางพระได้เปิดให้ครัวเรือนในเขตเทศบาลได้มีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาขณะนี้ค่ะได้ทำการคัดกรองครัวเรือนที่เข้าหลักเกณฑ์ทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสิบเอ็ด ครัวเรือนโดยที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน สองพัน บาทต่อครัวเรือนซึ่งก็จะประกาศวันที่จะเดินทางมารับเงินให้ทราบอีกครั้งค่ะแต่จะไม่เกินวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ซึ่งในส่วนผู้ที่ไม่สามารถเดินทางมารับได้เช่นเป็นผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุเจ้าหน้าที่ของเทศบาลก็จะนำเงินไปมอบให้ถึงที่บ้านด้วยค่ะ
จังหวัดสระบุรีครับตอนนี้เปิดหมู่บ้านสีฟ้าปลอดโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะสร้างความตื่นตัวให้กับชุมชนครับเพื่อที่จะมาช่วยกันเพื่อที่จะป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ คุณแมนรัตน์รัตนสุคนครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้ท่านเป็นประธานมอบธงสีฟ้าให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนพร้อมทั้งประกาศเจตนารมณ์หมู่บ้านนี้ไม่มีโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะครับ อำเภอดอนพุธเองเนี่ยนะครับนำโดยทางด้านของนายอำเภอดอนพุธคุณยานิพัฒน์ศรีโคตรก็ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายตามแนวทางที่กำหนดโดยมีปลัดอำเภอเป็นผู้ประสานงานประจำตำบลเป็นที่ปรึกษาของหมู่บ้านและกำหนดแนวทางการบริหารจัดการโดยมีการคัดกรองบุคคลเข้าออกหมู่บ้านผู้ที่จะเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงก็ให้แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออสมเพื่อดำเนินการตามมาตรการต่างๆที่จังหวัดกำหนดนะครับประชาสัมพันธ์การสร้างการรับรู้ให้ปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที เอ ส่งเสริมการปลูกสมุนไพรเพื่อบำรุงร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันจนทำให้อำเภอดอนพุธเนี่ยเป็นหมู่บ้านปลอดโควิดครบ ยี่สิบแปด หมู่บ้าน แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่ภาคประชาชนก็จัดให้มีพิธีมอบธงสัญลักษณ์หมู่บ้านปลอดโควิดและประกาศเจตนารมณ์ว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีโควิด สิบเก้า และในวันนี้ครับก็เพื่อเป็นการแสดงออกความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านอำเภอดอนพุธอีกทั้งเพื่อที่จะให้เกิดความตระหนักในการสร้างความร่วมมือร่วมกันปกป้องหมู่บ้านและชุมชนของตนเองให้ปลอดภัยอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับเห็นข่าวนี้แล้วก็รู้สึกชื่นใจนะโอ้โหนี่นะเริ่มใกล้ที่จะกลับเข้าสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นทุกๆหมู่บ้านก็ร่วมกันครับเราก็จะได้ปลอดโควิดกันไป
อืม ค่ะ อืม เราช่วยกันได้นะคะนั่นก็คือในเรื่องของการสวมแมสแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ด้วยกันนี่ก็ขอให้สวมคิดว่าคนข้างๆเรานะคะติดโควิดไปก่อนละ
ใช่ อืม ครับ
เราก็จะได้ปลอดภัยกันด้วย
ใช่ฮะ
นะคะไปดูข่าวนี้กันค่ะผู้ประกอบร้านผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะก็ยิ้มกันไม่เต็มที่แหละนะคะแม้ว่ารัฐจะคลายล็อกแล้วสามารถเปิดนั่งรับประทานได้แล้วแต่ว่ายอดขายเนี่ยค่ะเพิ่มเพียงแค่นิดเดียวเหตุเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่กลับต่างจังหวัดกันอาศัยทำบุญช่วยโชคชะตาค่ะตอนนี้ ผู้สื่อข่าวค่ะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การประกอบการร้านค้าบริเวณตลาดเก่านาเกลือตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงชลบุรีค่ะหลังจากคณะกรรมการการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดได้มีมติเห็นชอบผ่อนคลายมาตรการต่างๆเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดค่ะคุณเยาวรัตน์ตรีเพชรกุลเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสองบัณฑิตที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสาม หมู่ สี่ ตำบลนาเกลือบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมายอดขายกระเตื้องขึ้นมาบ้างแต่ก็ไม่มากเหมือนเดิมค่ะแต่ก็ดีกว่าไม่เปิดให้นั่งทานในร้านรายได้ก็เพียงพอค่ะแต่ก็ได้เพียงแค่หล่อเลี้ยงพนักงานและค่าใช้จ่ายภายในร้านส่วนสาเหตุยอดขายลดลงเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยกลับต่างจังหวัดไปแล้วที่เหลือจึงเป็นเพียงลูกค้าที่มีงานทำที่นี่เช่นพนักงานธนาคาร พนักงานบริษัทข้าราชการต่างๆแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมาอุดหนุนเหมือนเคยค่ะเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยสั่งกลับไปรับประทานที่บ้านส่วนมาตรการของทางร้านก็ได้ดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะจากเดิมทางร้านมีทั้งหมดเก้าโต๊ะโต๊ะละสี่คนก็จำกัดให้นั่งเพียงโต๊ะละสองคนค่ะแล้วก็มีฉากกั้นมีไม่เต็มทุกโต๊ะนะคะบางวันเนี่ยขายได้น้อยก็จะขายลดแลกแจกแถมไปเลยซื้อสี่ชุดแถมหนึ่งชุดแบบนี้แล้วก็ขายในราคาเพียงสองร้อยบาทซึ่งผู้ที่ช่วยอุดหนุนก็เป็นลูกค้าขาประจำค่ะไปฟังเสียงเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวสองบัณฑิตกันค่ะ
เอ่อตอนนี้ที่ร้านก็รายได้ขายไม่ค่อยดีนะคะ เฉพาะวันอาทิตย์นี่เราก็จะทำบุญเพื่อความสบายใจ คือเอาข้าวเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปถวายพระ แล้วก็ไปบริจาคที่โรงพยาบาล
นะครับหรือจะเป็นอีกวิธีนึงนะสำหรับคนที่มีพอมีตังค์หรือว่าพอมีทรัพย์หน่อยนึงเนี่ยนะครับอยากจะช่วยผู้อื่นใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ อืม
ก็นี่แหละครับเอาเงินมาให้กับร้านที่เขาทำอาหารแล้วก็เอาเงินเอาอาหารไปมอบให้กับผู้ที่เขากำลังลำบากต้องการได้
เออ อันนี้ด้วย
ก็ถือว่าเป็นการช่วยคนที่ค้าขายอีกทางหนึ่งนะครับทีนี้ครับผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็ไม่ได้เพียงแค่ร้านอาหารทั่วไปอย่างเดียว
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ร้านขายโทรศัพท์ครับในห้างสรรพสินค้าก็หันมาเปลี่ยนอาชีพนะฮะในระหว่างที่ร้านปิดอยู่นะครับนั่นก็คือเพาะพันธุ์กล้วยด่างขายได้กำไรโหเดือนหนึ่งนี่ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมเดือนละแสนบาทเลยฮะ คุณเดชวุฒิบึงกระเสริมนะครับหรือกรอนแล้วก็คุณฉันพิษยาวานมุกดาเพชรรัตน์หรือว่าน้องโบสองสามีภรรยาครับอยู่ในพื้นที่ตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับเป็นเจ้าของ Facebook โบจันพิษแล้วก็กรทรงเสียนี่สอง Facebook เลยนะฮะของทั้งสามีและก็ภรรยา เดิมเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์และก็จำหน่ายโทรศัพท์มือถืออยู่ในห้างสรรพสินค้าเมืองตราดนะครับแต่ว่าช่วงห้างร้านโทรศัพท์ปิดเนี่ยนะครับก็หันมาช่วยกันเพาะเลี้ยงกล้วยด่างส่งขายให้กับลูกค้า โดยอาศัยพื้นที่ว่างภายในบ้านพักมาทำแปลงเพาะพันธุ์พันธุ์กล้วยด่างไม้ด่างบอนสีบอนด่างสายพันธุ์ต่างๆส่งขายให้กับลูกค้าแทนนะครับ คุณเดชวุฒิเนี่ยเขาเล่าให้ฟังครับว่าตนเองเนี่ยก็ศึกษาความรู้เรื่องของการเพาะเลี้ยงกล้วยด่างจนเข้าใจแล้วก็พยายามหาเทคนิคใหม่ๆมาเพิ่มเติมก็คือสูตรปุ๋ยบำรุงกล้วยแบบโตเร็วสีสวย เริ่มเนี่ยก็แรกตัดสินใจซื้อพันธุ์กล้วยแดงอินโดมาหนึ่งต้นนะครับในราคา หนึ่งแสน บาทพอเลี้ยงได้หนึ่งเดือนครับพอโตเร็วก็มีสูตรเร่งความเจริญเติบโตของตนเองนะครับกล้วยก็แตกหน่อออกมาเก้าหน่อจึงแยกขายให้ลูกค้าในราคา สามแสน บาท เดือนต่อมาครับก็เพาะขยายพันธุ์ขายกล้วยด่างได้อีกมีกำไรเดือนละ สองแสน บาทอย่างต่ำนะครับนอกจากนี้ก็ยังขายบอนด่างบอนสีให้กับลูกค้าควบคู่กันไปด้วยคุณเดชวุฒิเนี่ยเขาบอกครับว่าการเพาะกล้วยด่างแดงอินโดหรือว่าแดงกุมารท้ายวังเนี่ยจะต้องเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิดคอยฉีดพ่นน้ำให้ต้นกล้วยในยามที่มีแสงแดดเพื่อให้กล้วยเนี่ยแข็งแรงใบไม่ตกทรงสวยส่วนเวลากลางคืนก็ต้องใช้ไฟส่องจากการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะไล่แมลงที่มารบกวนต้นกล้วยและก็พันไม้ต่างๆมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดหลากหลายมุมครับรวมถึงการปล่อยกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่ใช้สำหรับกั้นคอกวัวเพื่อป้องกันคนร้ายแอบมาลักขโมยกล้วยด่างในรั้วบ้านด้วย ซึ่งตอนนี้พันไม้ทั้งกล้วยด่างบอนด่างบอนสีก็ส่งขายลูกค้าไปมากจนเหลือในแปลงปลูกไม่มากนักนะครับโดยมีภรรยาเป็นผู้ทำแล้วก็ติดต่อด้านการตลาดโดยส่งขายทางไปรษณีย์ด้วยการเช่ากรงสินค้าส่วนตัวบรรจุภัณฑ์แบบดีที่สุดต้นไม้ทุกต้นจะต้องถึงมือลูกค้าแบบสมบูรณ์สวยงามพร้อมรับประกันความเสียหายและการแนะนำการบำรุงรักษาอย่างถูกวิธีแถมสูตรโตเร็วสีสวยให้ลูกค้าทุกรายที่สั่งซื้อซึ่งก็มีลูกค้าสั่งซื้อกันทั่วประเทศนะครับตอนนี้ต้องเร่งขยายพันธุ์ส่งให้กับลูกค้า เพราะว่า ตอนนี้หลายตลาดเนี่ยโอ้โหกำลังต้องการมากๆแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าต้นไม้ทุกต้นจะขายให้ลูกค้าจะต้องเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์สวยงามแข็งแรงบางครั้งลูกค้าสั่งซื้อแล้วจ่ายเงินแล้วแต่ต้นไม้ยังไม่แข็งแรงพอตนก็จะรับฝากดูแลให้ก่อนประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หากสมบูรณ์เรียบร้อยก็จะส่งให้กับลูกค้าจนถึงบ้านแม่
หืมตอนนี้กำลังได้รับความนิยมด้วยนะคะไม้ด่างเนี่ย
มากๆ ใช่ฮะ
นะแล้วเขาดูแลอย่างดีเลยนะคะทั้งกลางวันกลางคืนโอ้โห
ครับ
นะ
ต้องดูแลอย่างดีนะเพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยโหสร้างรายได้ให้
อ๋อ
ดีกว่าทำงานเดือนหนึ่งเลยนะ
คือคือเรานั่งชมเรานั่งชมเรายังชอบอะเนาะแต่ถ้าคนที่เขาเลี้ยงจริงๆนี่โอ้โหเขาก็
<laughs> วันหนึ่ง ใช่ใช่ ครับผมมีมานะ
ซื้อแน่นอน
มากๆนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงนะฮะ
อืมค่ะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านยางเอนจังหวัดสระแก้วค่ะก็ได้มีการดึงภูมิปัญญาการทำข้าวเม่าที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะคะมาผสมผสานกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะเข้ามาสนับสนุนการผลิตจนทำให้ข้าวเม่าน้ำนมแท้ของที่นี่ค่ะดังไกลในตลาดต่างประเทศเลยนะคะแม้จะเจอวิกฤตโควิดก็ยังสามารถส่งออกได้ไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
จังหวะสลับกันตำของครกกระเดื่องมอเตอร์เพื่อกระเทาะเปลือกออกจากเมล็ดข้าว คือการแปรรูปข้าวเหนียวเวียดนามให้กลายเป็นข้าวเม่าน้ำนมแท้บ้านเนินสะอาดหรือบ้านยางเอนจังหวัดสระแก้ว ข้าวเม่าน้ำนมสูตรโบราณโกอินเตอร์ ที่เร่งผลิตสินค้าทันตามออเดอร์การสั่งจองของลูกค้าต่างประเทศ ข้าวเม่าข้าวเหนียวที่ออกรวงใหม่ไล่เรียงจากสีเขียวเมล็ดข้าวยังเป็นน้ำขาวๆคล้ายน้ำนมบริเวณโคนรวง ไล่มาจนถึงสีเขียวตกน้ำตาลที่ปลายรวง การค้นพบหนทางเพิ่มมูลค่าแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ช่วยเหลือชาวนาบ้านเนินสะอาดอาชีพที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
ประชากรส่วนมากเนี่ยเราจะทำข้าวหอมมะลิ แต่เนื่องจากราคาข้าวตกต่ำ เราจึงมานั่งคิดกันว่าถ้าราคาข้าวตกต่ำงี้มันก็ ชาวนาก็จะยิ่งยากจนลง เลยผมก็เลยมีความคิดว่า เออทำไมเราไม่ปลูกข้าวที่ที่มาแปรรูปได้ก็เลยว่ามาดูว่าเออข้าวเหนียวมันแปรรูปเป็นข้าวเม่าได้ก็หันมาปลูกข้าวเหนียว แปรรูป ไปรูปเป็นข้าวเม่าสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นคนที่ไม่มีโอกาส ที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ให้เข้ามาที่ศูนย์ที่เราทำเนี่ยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ลืมตาอ้าปากได้ไม่หวังผลกำไรไม่ค้ากำไร ให้คนมาทำให้ชาวบ้านหนี้สินไม่มีผมภูมิใจครับครับ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้ยอดขายข้าวเม่าน้ำนมแท้ลดลงกว่าร้อยละห้าสิบแต่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนข้าวเม่าน้ำนมแท้บ้านยางเอน เรียนรู้ที่จะปรับตัวประคับประคองธุรกิจให้เดินหน้าต่อเพื่อปากท้องและความอยู่รอดของสมาชิก จัดแบ่งสัดส่วนตลาดในประเทศเพียงร้อยละสิบ เน้นตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาถึงร้อยละเก้าสิบที่มีตัวแทนรับไปจำหน่ายจนผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพจากอเมริกา
กระทบคือสหรัฐอเมริกาหยุดหยุดจองไปประมาณห้าเดือนหกเดือน หยุดจองเพราะว่าตอนนั้นยังเอาเข้าไม่ได้เลย แล้วก็ในไทยนี่ตกเยอะ ในไทยนี่ก็แต่ตอนนี้ก็เริ่มก็เริ่มขยับกระเตื้องขึ้นหน่อยนะแต่แต่ตั้งเป้าไว้ที่สหรัฐอเมริกามากกว่าเพราะอเมริกานี่ถ้ามีเป็นสิบแปดตันยี่สิบตันเขาเอาหมด ตัวแทนจำหน่ายอ่ะตอนนี้ในในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีตัวแทนถึง ถึงสามราย อ่าแล้วที่ว่าที่เขาเอาขึ้นเครื่องอะไรต่างหากมันก็อีกเรื่องหนึ่งเอาขึ้นทีละห้าสิบโลร้อยโลมันต่างหากฮะแต่ที่ลงตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยคนละหกเจ็ดตันนะตู้หนึ่งตู้หนึ่งรวมแล้วทั้งไทยด้วยเนี่ย ทั้งไทยด้วยกันน่าประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดตันนะเราเราก็ภูมิใจว่าสินค้าเราสามารถไปสู่ระดับโลกได้กับก็เป็นความภาคภูมิใจของว่าชุมชนของเรา มีประเทศนอกรู้จัก
สีของข้าวเม่าน้ำนมแท้ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านยางเอน เกิดจากพันธุ์ข้าวเหนียวเวียดนาม ที่อุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์และคุณค่าทางโภชนาการสูง ตามแบบฉบับภูมิปัญญาไทย ที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น สรรสร้างข้าวเม่าน้ำนมแท้ชั้นเลิศ ให้รสชาติหอม เหนียวนุ่ม ชวนลิ้มลอง ข้าวเม่าน้ำนมแท้บ้านยางเอน ภาพสะท้อนการเรียนรู้ ที่จะอยู่ในวิกฤตราคาข้าวตกต่ำและสถานการณ์โควิดอย่างมีโอกาส ปรับเปลี่ยนวิธีคิด คัดคุณภาพข้าวชั้นดีมาแปรรูป โดยยังคงกลิ่นอายแห่งรากเหง้าภูมิปัญญาพื้นถิ่น เพื่อเพิ่มมูลค่ากับข้าวเม่าไทย ดังไกลไปต่างประเทศ ทีมข่าว NBT จันทบุรี รายงาน